สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ พริกนะครับที่มีการแตกยอดแตกกิ่งนะครับ พร้อมกับติดตาดอกนะครับ แล้วก็ติดผล อย่างรวดเร็วนะครับนะครับ นับตั้งแต่หมดฤดูฝนมานี้นะครับ ฤดูหนาวจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้แสดง สภาพ อากาศที่หนาวเหน็บอะไรมากมายเลยนะครับนะครับ มันอากาศมันจะอบอุ่นซะมากกว่านะครับ มันจะร้อนซะมากกว่านะครับ อย่างวันนี้ก็ร้อนสุดๆเลยนะครับ กลางวันนะครับ ส่วนตอนเช้าก็จะมีหมอกลงนะครับ บางๆนะครับ อากาศก็ไม่ได้หนาวอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ ถึงขั้นต้องมีเสื้อกันหนาว อะไรกันเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ผมยังถอดเสื้อ เฉยเลยนะครับผมนะครับ นะครับ สภาพดินฟ้าอากาศแบบนี้นะครับ อุ่นๆแบบนี้นะครับ เราใส่ปุ๋ยนะครับ เราใส่เพียงนิดเดียวนะครับนะครับ ปฏิกิริยาที่ตอบสนองมานะครับนะครับ ก็จะรวดเร็วนะครับ รวดเร็วมากเลยนะครับ พริกนะครับ เมื่อได้รับปุ๋ยนะครับแม้เพียงนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มี ความชื้นนะครับที่พอเหมาะนะครับในดินนะครับ พริกก็จะแตกรากนะครับ หาอาหาร กันอย่างแบบว่า แบบว่า ดีมากเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ นะครับ เนื่องจาก พริกนะครับเป็นพืชที่ ชอบอากาศอบอุ่นนะครับ ชอบอากาศอบอุ่นนะครับ นะครับ แม้อากาศร้อนมาก ในช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ พริกก็ยัง ทนสภาพอยู่ได้นะครับ ถึงแม้อากาศจะร้อนมากช่วงนั้นก็จะมีผลกระทบกับ เม็ดพริกนะครับ ถ้าให้น้ำไม่พอเม็ดพริกก็จะเหี่ยว นะครับ เหี่ยวเม็ดไม่โตได้นะครับ แต่ว่าต้นพริกก็ยังสามารถที่จะ แตกยอดอ่อน แตกใบอ่อนนะครับ แล้วก็แทงช่อดอกได้นะครับ ถ้าได้รับ น้ำอย่างเพียงพอนะครับนะครับ เนื่องจากพริก เป็นพืชที่ชอบอากาศอบอุ่น ฉะนั้นเราเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ แม้เพียงนิดเดียวนะครับผมนะครับ มันก็ แตกยอดแตก ยอดอ่อนนะครับ แทงช่อดอกนะครับ ติดดอกออกผลได้ได้ดีพอสมควรนะครับ ดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่ดีพอสมควรนะครับ นะครับ สังเกตว่าผมก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับ ก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ผมใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ อะไรมากมาย ละลายน้ำให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ละลายน้ำเสร็จแล้วยังมาผสมน้ำเปล่าอีก ให้อีกนะครับ ก็เท่ากับว่าให้ปุ๋ยไม่ได้ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ้าหนาวจริงๆนะครับ หนาวจริงๆ อย่างเช่นมีลม นะครับ มีลมหนาวมา มากๆนะครับ พริกจะหยุดชะงักเลยนะครับ เราจะให้ปุ๋ยมาก ให้ เยอะเพียงใดนะครับ ก็ไม่ตอบสนองหรอกครับนะครับ พริกก็จะ อยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ยอดหดยอดสั้นใบเหลืองใบ ด่างใบ ลายซะมากกว่านะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับ ท่านอากาศหนาวจริงๆนะครับ คุณจะให้ปุ๋ยเพียงใดจะให้ ฮอร์โมนอะไรไปก็ช่างเถอะนะครับพริกก็ไม่ตอบสนองอยู่ดีนะครับนะครับ ส่วนอากาศอุ่นๆอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ให้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับพริกก็จะ แตกยอดแตก ตาดอกนะครับ พร้อมกับแตกตาดอกพร้อมกับติดผลได้ดีนะครับ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าความชื้นในดินต้องต้องพอเหมาะด้วยนะครับต้องเพียงพอนะครับ นะครับต้องมีความชื้น ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ความชื้นไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หน้าร้อนอย่างนี้นะครับปัญหาเรื่องการให้น้ำมากเกินไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับนะครับ ให้ไปเถอะนะครับให้ไปเถอะ นะครับเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วมัน ความชื้นในดินมัน ก็ระเหิดนะครับระเหิดระเหยนะครับ ตามสภาพอากาศที่ร้อนจัดอยู่แล้วนะครับมันก็ มันก็ไม่ถึงกับจะทำให้น็อกน้ำได้ง่ายๆนะครับ นะครับ ไม่เหมือนหน้าฝนนะครับที่ฝนตกสะสมมากๆนะครับ ฝนตกสะสมมันกระจายน้ำมันมัน ความชื้นมันเต็มพื้นอยู่แล้วนะครับมันมันก็ไม่รู้จะระบายหรือถูกดูดกลืนไปที่ไหนนะครับ ส่วนหน้าแล้งแบบนี้นะครับหมดหน้าฝนแบบนี้นะครับ ดินมันก็จะดูด เอาความชื้น ภายใต้บริเวณ รากพริกมา ออกมาอยู่แล้วนะครับมันไม่ไม่มีทางที่จะ ขังหรือว่าทำให้รากเน่าโคนเน่าได้ง่ายๆหรอกครับนะครับ บางท่านนะครับปลูกพริกนะครับช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับไม่ได้ยกร่องเลยนะครับ นะครับกับ กับ ทำเป็นร่องนะครับทำเป็นร่องลงไปนะครับลึกลงไปนะครับประมาณ ห้า ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ปลูกใต้ร่องเลยนะครับก็ไม่ไม่ถึง มันก็ไม่ตายนะครับมันก็ไม่ตายไม่ได้ทำให้รากเน่าโคนเน่าเลยนะครับมันทำให้ พริกได้รับความชื้นที่ ที่เพียงพอนะครับแล้วก็ การ เขาเรียกว่าการทำละลายนะครับของปุ๋ยของ ยาธาตุอาหารมันก็ดีขึ้นนะครับนะครับ แล้วก็ ทำให้ความชื้นนะครับ ชะลอนะครับชะลอการระเหิดระเหยไปไปได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ รากพริกรากพืชได้มากนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมครับ แตกกิ่งแตกกิ่งก้านแตกตาดอกแทงช่อดอกเยอะเลยนะครับ เนื่องจากอากาศอบอุ่นนะครับ มันผิดกับ อากาศหนาวมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องหนาวเลยก็ดีนะครับผมนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อ การทำพริก ของชาวสวนพริก ได้มากเลยนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกพริกจะได้มีผลผลิตเยอะๆนะครับ ให้เก็บ นะครับออกตลาดนะครับ นะครับ ก็พยายามให้ความชื้นนะครับให้ ให้คงที่นะครับ ให้อยู่ในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในดินนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็ไม่ต้องให้มากมายครับให้ตามกำหนดเวลาให้ตาม ความพอดีนะครับก็สังเกต ที่ต้นพริกนะครับก็ได้นะครับ สังเกตที่ใบก็ได้นะครับ นะครับก็ไม่ต้องให้ สูตรพิเศษสูตร พิสดารอะไรมากมายนะครับที่มันจะทำให้ ราคาปุ๋ยมันมันแพงนะครับ ไม่ต้องใช้ของแพงนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศมันมันเป็นใจแล้วมันก็ทุกอย่างมันก็จะ ไปได้ดีนะครับไปได้สวยนะครับนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม นะครับ ถ้าถูกใจเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยไร้บ้านนาชาแนลนะครับจะได้มีกำลังใจ นะครับในการทำคลิปนะครับแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ